เออเหมือนกันก็ยังไม่ได้กินเลย ลืม
ปีเกาะ
ขโมย
<laughs> มือเร็วนะมือเร็วนะเนี่ย
มือเป็นเร็วก็แยะ เสร็จแล้ว
ด้านล่างใช่ไหมครับ
นี่
ใช่ครับเห็นไหมครับ ชัดไหม ชัดไหม ชัดพอไม้เกาะขาว
ชัดเจนชัดเจนในบ้านนี้3ตัว
อะไรเดี๋ยวเรื่องเราจะบวกกับตี้ไหนกันแน่เอาตี้นี้ก่อนใช่ไหม
มันยืนหลุด
เอาตี้ใกล้ๆก่อนก็ได้ตรงเนี้ย
มันยิงกันเองนี่หว่าใช่ไหม กระสุนหมด
ตรงนั้นก่อแตกฮะ
กระสุนหมดผมเด็กหมด
ตายยังอ่ะในบ้านตายยัง
ข้างหลังผมข้างหลังผม ไปด้วย
ล้มครับด้านหลัง
จะกระทืบหน้าผมละ เจ็บ
ผมจะ finish นะดูให้ผมหน่อยเอ้ย ด้านหน้า
เนี่ย
สวยล้มล้มเอาพี่ดิกเลยพี่ดิกเลย ไปสิ
ดูให้นะ
มาแล้วเนี่ย
โอเค
แม่นจริง
เกือบตาย
แม่นเกินเลย ไปเนี่ย
เฮ้ย ใครชาร์จเกาะใกล้ๆ
โอ๊ยโอ๊ยนี่ไงนี่ไงใครอะใครอะใครล่ะใครอะ
เฮ้ยหนึ่งคนเหรอหนึ่งคนเอาไหมล่ะ เกาะแตกครับ
ถามจริง
นี่แหละ
สนผมไม่มีเลย
โอเค ไม่เป็นไรจัดการได้แล้วฮะ
ผมเล่นถึง1 ทุ่มแล้วกันนะขี้เกียจง่วงนอนแบบ
แต่ผมก็ว่าจะ
เอาไม่เหตุผลหลักๆก็ขี้เกียจได้แหละ
ไปกินข้าว
เออ เออเหมือนกันก็ยังไม่ได้กินเลย ลืม
ปีเกาะ
ขโมย
<laughs> มือเร็วนะมือเร็วนะเนี่ย
มือเป็นเร็วก็แยะ
เกินไปนะเกินไป คนอุตส่าห์ตั้งใจกดให้ได้ม่วงนะ
ขโมย มือโคตรเร็วเลยเมื่อกี้
เข้าวงไหมครับ
มันเร็วไหมครับ เข้าครับ
มาเลย วงเริ่มบีบแล้ว อุ้ย ว้า
กำลังไปครับกำลังไป
ใช้แต่ไม่เยอะเขาเล่นว่าเขาว่าเล่น 3D ไม่ใช่ 3D 30 ที่ผมอ่านว่า
อย่ามาใกล้ฉัน
3D หรือ30 30มีคนเหรอ
ใช่มันไล่ยิงผมอยู่
แตกแล้ว ล้ม แม่นปะ
โอ้ตัวเนี้ย
ล้มแล้วเนี่ยหนึ่ง
จะแตกละก่อนแตก อีกนิดเดียว จะแตกแล้วครับพี่หลุดออกมาเลย
แตกนะครับ
ล้มละ เหลือตัวเดียว
เอ๊ะ
เฮ้ยพี่ชูผมได้ไหมพี่ น่าจะไม่มีใครเห็น
น้องจากหน่อย ไป เที่ยวอ่ะไม่ล้มด้วย
โอ้พี่ครับช่วยผมหน่อย
เรื่องนะขอตามคนนี้ก่อนโอเคมาสุกละ มองไม่เห็นอะอยู่ไหนอะ
เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
อ๋อ
นี่ลงมาลงมา
โอเค
ตรง
เกาะม่วง เดี๋ยวครึ่งหนึ่ง
นี้เราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเราไม่กลัว
ม่วงแล้วก็แคร์อะไรหรอ ห่างข้างบนข้างบนหัว
ลงมาก่อนก็ได้
อ๋อตัวนั้นผมยิงล้มแล้วมันชุบกัน
ไอ้มันยิงตัวปลอม อยู่บน
ผมจะเปิดตีนะพร้อมขึ้นไหมพร้อมขึ้นไหม ไปละ มาดิ
เฮ้ยอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ทำหนึ่งแล้วนะ ผมเจ็บ
ล้มครับ มีคนขี่รถมา
ผมกลายเป็นกล่องยัง
ยัง
ยัง
เขาอยู่แป๊บนึงเมื่อกี้เน็ตไม่ดี
เดี๋ยวตีเข้าบ้าน ไม่คนเห็นเข้าไปเอ้ยเป็นกล่องแล้ว
อันกล่องเลย เรียบร้อย
ผมตายแล้วเหรอ
ใช่เป็นกล่อง
ใช่
อ้าวแล้วก็เข้าเกมไม่ได้แล้ว แต่ว่าไม่นับว่า AFK เพราะว่าตายใช่ไหม
อืมน่า
แต่ก็ไม่ซีเรียสอยู่ดีอ่ะ
ไม่โดนไม่โดนแมนไม่โดนแมน
เออเพราะว่าผมตายไง
อุ้ย
ผมขอขึ้นแบงค์บนก่อนนะ
พี่เอาอติผมก่อนก็ได้นะมันเวลาตายแล้วมันจะได้กลับมาตรงนี้นะ เอาไหม
โอเคครับ แล้วเราไปลุยเลยไหมหรือว่าไง
ลุยเลยครับเปิดอันติแล้วต้องลุย ไม่น่าจะอยู่ในบ้านนี่ครับ
เอาตัวหลอกไปกันหนึ่งตัว
อุ้ยแรง
อุ้ย
ถอยก่อนก็ได้นะพี่อันติหมดละ
เอ้ย นี่อยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอามัน เอามัน เออ
โอ้โหอีกตัวเดียว
เกือบได้
เฮ้ยถ้าเราครบสามคนนะผมว่าได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่
โอเคพี่ผมแค่นี้นะเล่นกันใหม่ครับ
โอเคครับ